ที่นี่ก็คือโฮมสเตย์บ้านหาดสองแคว ตั้งอยู่ที่ตำบลหาดสองแคว อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นที่พักผ่อนที่ฮีลใจมากๆเลย อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ สองข้างทางจะพบกับทุ่งนาเขียวขจีสัมผัสกลิ่นของไอธรรมชาติ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 32 นาทีก็ถึงแล้ว ที่นี่เป็นที่เที่ยวเชิงธรรมชาติ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และที่สำคัญผ่านเกณฑ์มาตรฐานโฮมสเตย์ระดับอาเซียนประจำปี 2565 เลยค่ะ ความเป็นอยู่ของที่นี่ก็จะอยู่แบบวิถีชุมชนของชาวตำบลหาดสองแคว และทางกลุ่มก็เริ่มทำมาตั้งแต่ปี 2549 ก็ 18 ปีแล้วค่ะ และนี่ก็คือคุณป้ารัตนะเสริมมา รองประธานกลุ่มโฮมสเตย์บ้านหาดสองแควค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัตนะเสริมมารองประธานสภาโฮมสเตย์หาดสองแควค่ะ ที่มาที่ไปของโฮมเรื่องการจัดตั้งโฮมสเตย์หาดสองแควนะคะ เราเริ่มตั้งแต่ปี 2549 สาเหตุที่เริ่มก็เพราะว่าที่นี่มีงานบุญงานบวชงานสวดงานแต่งบ่อยมาก แล้วที่แขกมาจากที่อื่น ญาติพี่น้องมาจากที่อื่นก็ไปนอนที่โรงแรมในเมืองในที่มีที่พักของเขาก็ไปกัน เอ๊ะเราก็เลยมาคุยกันว่า ถ้าหากว่าเราเปิดบ้านเราเพื่อต้อนรับแขกจะดีไหม เราก็มารวมกลุ่มกัน ครั้งแรกเลยก็จะมีหัวไวใจสู้อยู่5หลังค่ะ ก็ทำกันมาก็ลองเปิดเราเองนี่แหละเป็นบ้านๆของเราเนี่ยมาเปิดเรามีมุ้งมีหมอนมีเสื่อมีที่นอนมีอาหารการกินที่เป็นของเราเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเราในชุมชนเราเราก็ใช้อันนี้ให้เกิดประโยชน์ ตั้งแต่นั้นมาเราก็เริ่มเปิดตัวมาทีละเล็กละน้อย ปัจจุบันนี้ผ่านมาตรฐานโฮมสเตย์ 13 หลัง แล้วก็บ้านสำรองอีก7 หลัง 20 กว่าหลังค่ะหากว่ามีคนเป็นมาเป็นร้อยเราพร้อมที่จะรับค่ะ
บอกเลยนะคะว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไป สามารถเข้าพักได้ 6-7 คนกันเลยทีเดียว อาหารก็จะได้สไตล์ local food น่าทานสุดๆ รายล้อมไปด้วยท่ามกลางธรรมชาติ ไม่เพียงแค่ต้อนรับลูกค้าคนไทย แต่ชาวต่างชาติก็ยินดีต้อนรับเช่นกันค่ะ
ค่ะกิจกรรมของโฮมสเตย์ของเรานะก็มีหลากหลายในชุมชนของเราวิถีชีวิตจริงๆค่ะดั้งเดิมตั้งแต่บรรพบุรุษที่ได้นั่นกันมาคือหาบจังหันค่ะหาบจังหันนี่ไม่มีที่ไหนแล้วค่ะเหลือหนึ่งเดียวในประเทศหรือในโลกก็ว่าได้ในประเทศดีกว่าเนาะเพราะว่ามันเป็นของไทยเราคือติดตามตนมาตั้งแต่บรรพบุรุษย้ายมาก็หาบจังหันกันมาจนถึงทุกวันนี้มาตอนไหนก็มาวันไหนก็ได้เห็นนะคะเพราะว่าเราหาบกันทุกเช้าโดยพระที่นี่มาบิณฑบาตก็จะได้ข้าวเปล่าไปแล้วก็มีนางหาบนายหาบหาบตาม เมื่อเราไปทำบุญแล้วเราก็จะมี วัดอยู่วัดหนึ่งคือวัดคลึงคราชวัดเมืองตาชูชกสมัยโบราณตามความเชื่อของบรรพบุรุษนะคะ แล้วคราวนี้ก็เราก็จะไป ไหว้พระในโบสถ์คือวัดเนี้ยน่าจะ100 กว่าปีหรือละหลายร้อยปีเราก็ไม่สันนิษฐานได้แต่ที่ว่านักสำรวจมาเขาบอกว่าหลายร้อยปี กิจกรรมนะคะก็มีเรื่องอาหารที่เราเน้นเลยค่ะอาหารที่มันเป็นลาวจริงๆเลยคืออาหาร อั่วประเผ็ด อั่วประเผ็ดนี่ตอนนี้ติดระดับประเทศไปละคือ1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นคืออั่วบักเผ็ดแกงหยวกก็เป็นอาหารตามความเชื่อ คำว่าหยวกนี่ก็เหมือนมันมีเยื่อมีใยใครมาเราก็แกงให้กินเหมือนไปผูกมัดใจเขาไว้ว่ามันมีเยื่อมีใยมีนั่นแล้วขนมก็คือขนมดาดกระทะค่ะ แล้วก็มีการสาแหลกการทำสาแหลกสาแหลกเล็กสาแหลกใหญ่แล้วแต่ขนาดของคนที่จะหาบนะคะเพราะเราจะมีคู่บ้านทุกคนเรื่องสาแหลกนี่นะคะเพราะเราใช้เป็นประจำ
อีกหนึ่งไฮไลท์ของ ชุมชนเรานะคะ ก็จะมีผ้ามัดย้อมกับผ้าด้นมือค่ะของกลุ่มกระเป๋าผ้ารักโลกค่ะ
มาที่นี่จะได้รับทั้งความสุขกินอิ่มนอนอุ่นตามสไตล์โฮมสเตย์บ้านหาดสองแคว อยากให้มาเที่ยวที่ตรอนจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆ และเป็นอีกที่หนึ่งที่น่ารักมากๆ ทุกคนมาสัมผัสจะต้องชอบแน่นอนค่ะ รับรองว่าดีต่อใจมากๆเลย